วนามยปัญญา ทีนี้เราจะใช้มัน เรียกว่าปริสัชชาติกะปัญญาก็คือใช้มันได้อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น ปัญญายิ่งใช้ยิ่งเฟื่องฟูยิ่งมีมาก ไม่ใช่เหมือนเงินทองแก้วแหวนเพชรนิลจินดายิ่งใช้ยิ่งหมด ก็อย่างที่หลวงปู่บอกว่าพระอาทิตย์สว่างกลางวันพระจันทร์สว่างกลางคืนคนมีปัญญาเนี่ยมันสว่างได้ทั้งคืนทั้งวัน ขอเพียงเป็น สัมมาปัญญา ไม่ใช่มิจฉาปัญญาถามว่าปัญญามีมิจฉาด้วยหรือ ก็ นักการเมืองโกงบ้านโกงเมืองก็ใช้ปัญญาใช่ไหม แต่มันเป็นมิจฉาปัญญาทีนี้ท่านก็ไม่จำแนกว่าเป็นมิจฉาปัญญาท่านเรียกว่าโลกิยปัญญากับโลกุตระปัญญา ไอ้โลกิยปัญญานี่ก็จัดว่าเป็นมิจฉาปัญญา ไอ้โลกิยปัญญาคือปัญญาอะไรปัญญาที่หาอยู่หากินเนี่ย หาชีวิตเอาตัวรอดนี่เขาเรียกว่าโลกิยปัญญากับปัญญาที่ขวนขวายแสวงหาเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นั่นแหละเขาเรียกว่าโลกิยปัญญาปัญญาที่ยังไม่พ้นโลกใบนี้ แต่สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่โลกิยปัญญามันเป็นโลกุตระปัญญา ปัญญาที่นำพาเราไปสู่เป้าประสงค์สูงสุดของชีวิตที่เรียกว่าเข้าใจทุกข์รู้ทุกข์อริยสัจรู้ทางดับรู้ทางเกิดทุกข์ รู้ทางแห่งความทุกข์ที่ปรากฏ และรู้เหตุรู้วิธีดับทุกข์อย่างนี้เป็นต้น แต่งั้นปัญญาที่สามารถจะทำให้ทุกข์ดับชรามรณะพยาธิไม่ครอบงำได้ก็คือโลกุตระปัญญา ไอ้โลกุตระปัญญานี่มันมีอยู่ที่ไหน มันมีอยู่กับปัจจุบันจิต มันซ่อนอยู่ในปัจจุบันจิต มันซ่อนอยู่ในความหมายของคำว่าเข้าใจรู้จัก ชัดเจนรู้จัก เข้าใจรู้จักชัดเจนรู้สึกเข้าใจรู้จักชัดเจนรู้สึกก็ได้ รวมๆแล้วมันซ่อนอยู่ในความรู้สึก รู้สึกที่ไม่ปรุง และ เหตุปัจจัยที่ไม่ปรุงเพราะเราเข้าใจรู้จักแล้วเลยไม่รู้จะปรุงอะไรไง ไอ้งั้นโลกุตระปัญญามันซ่อนอยู่ที่ไหน อยู่ที่ความเข้าใจรู้จัก ชัดเจนรู้สึก รู้สึก ในความที่ไม่ปรุงแต่งใดๆเข้าใจในความไม่ปรุงแต่งใดๆเพราะไม่มีอะไรให้ปรุงแต่งจริงๆรู้จักความแท้จริงของสรรพชีวิตสรรพสิ่ง สรรพธรรมชาติสรรพทุกข์ทั้งปวงว่ามันไม่มีจริงๆไม่มีเหตุปัจจัยอะไรถ้าเราไม่ปรุงมันก็จบ ปัญหาเวลานี้ก็คือว่าเราไม่เข้าใจไม่รู้จักไม่ชัดเจน เพราะเราไม่เรียนรู้และไม่ศึกษาในความรู้สึกที่แท้จริงของเรา เมื่อครู่นี้เราศึกษาความรู้สึก เมื่อครู่นี้เราปรุงไหม ที่เห็นไอร้อนสัมผัสไอร้อนรู้สึกรับรู้ไอร้อนได้เกิดจากการปรุงไหม มีทุกข์ไหม มีสุขไหม มีแต่ตัวรู้เข้าใจใช่ไหม นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการ แล้วถ้าทำให้เกิดขึ้นทุกเวลานาที ทุกลมหายใจ นั่นแหละคือที่หมายของคำว่าโลกุตระปัญญา วันนี้แค่นี้ลูกเดี๋ยวให้ไปพัก แล้วเดี๋ยวตอนเย็นมาสวดมนต์ฟังธรรม จะไปอบน้ำสมุนไพรเข้าห้องน้ำห้องท่าอาบน้ำท่าก็เห็นว่าน้ำมันไม่ไหลเหรอ ไหลแล้วเหรอ ก็ธรรมชาตินะลูกน้ำวัดก็อย่างนี้แหละ มันก็มีไหลบ้างไม่ไหลบ้าง ว่าจะให้เขาลื้อท่อแล้วเปลี่ยนใหม่เพราะ มันจะเท่าไหร่เนี่ย จะ20 ปีมาแล้วนี่ฝังมา20 ปีแล้ว เดี๋ยวรอไม้ไผ่ก่อนปลูกไม้ไผ่แล้วทะลวง ทำเป็นท่อน้ำ สงสัยต้องเปลี่ยนท่อเมนใหม่ ตอนน้ำเนี่ยจริงๆมันมีพอหรอกน้ำมันหลวงปู่เตรียมไว้ตั้ง3แท้ง น้ำแท้งนอกก็มีแท้งในก็มีทั้งนู้นก็มีตรงโรงครัวก็มีทีนี้ปัญหามันคงจะเป็นเพราะว่ากับท่อมันเล็กอ่ะแล้วมันตันแล้วมัน20 กว่าปีมันคงไอหินปูนมันคงเข้าไปจับไปเกาะ มันเลยไหลไม่คล่องไม่สะดวกแล้วก็ฝังใต้ดินไว้บ้างบนดินบ้างอะไรเงี้ย ทีนี้ไอ้คนเอาไปรดน้ำเนี่ยมันไม่รู้อ่ะ มันก็เอาน้ำบาดาลไปรดแทนที่น้ำคลองเขามีอีกท่อหนึ่งน้ำคลองเนี่ยเขาจะใช้น้ำคลองรด ดูดน้ำเข้าน้ำคลอง เดี๋ยวก่อน รอให้อารมณ์ดีก่อน ตอนนี้อารมณ์ยังไม่ดีเพราะยังไม่มีกระตัง ไป
ค่ะสมาชิกทุกท่านกราบถวายความนอบน้อมแด่องค์หลวงปู่พร้อมกันค่ะ
พัก ตามอัธยาศัยลูก ก็ อีกอย่างหนึ่งไหนๆมาบวชแล้วก็ขวนขวายสิ่งงดงามให้ชีวิต ไอ้สิ่งงดงามเหล่านี้เขาเรียกว่าบุญและกุศล เราอยู่บ้านเราอาจจะเจอแต่บาป เจอหน้าก็นอนกับตัวบาป อยู่กับตัวบาปเช้าตื่นขึ้นมาก็เห็นไอ้ตัวบาปอีตัวบาป มีแต่บาปทั้งหมดอะนี่ไม่ได้ว่าผัวเป็นบาปเมียเป็นบาปลูกเป็นบาปอะ เพราะเพียงแค่จิตเราคิดอกุศลตำหนิติว่าก็เป็นบาปแล้วใช่ไหม มันมีบาปทางกายบาปทางวาจาและบาปทางจิตใจเพราะฉะนั้นมาอยู่ที่นี่ พยายามขวนขวายหาตัวบุญ อันดับต้นก็ทำจิตให้เบิกบาน ทำกายให้มีอิสระ แล้วก็รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีไมตรีจิตต่อคนรอบข้าง มีน้ำใจ ผิดพลาดพลั้งไปก็รู้จักให้อภัยต่อคนทั้งหลาย อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นการสั่งสมบุญ มาแล้วก็อย่าให้เสียเวลาให้มันได้กำไร ทั้งเนื้อทั้งน้ำทั้งหนัง อย่าเอาแต่กระดูกไป บางคนมันไม่เอาเนื้อไม่เอาน้ำเอาหนังมันกำแต่ลมไปอ่ะ แล้วก็ไปคุยฟุ้ง โอ้ยฉันไปเรียนวิชานั้นมาวิชานี้มา แล้วมึงทำได้ แต่นั้นจบ ไอ้งั้นก็ วิธีทำบุญมีเยอะลูกที่นี่ไม่จำเป็นต้องมีกระตังนะลูก เห็นขยะ เก็บขยะ ไฟไม่ปิดช่วยปิดไฟ ศาลาสกปรกรกก็ช่วยเช็ดช่วยกวาดช่วยถู ช่วยชามรามไหมันวางไว้ไม่ได้ที่ได้ทาง เห็นมันรกเลอะเทอะก็ช่วยกันเก็บกันล้างกันเข้าที่ น้ำท่าไม่มีก็ช่วยเปิดเติมเต็ม คนทางหลังเข้ามาเขาจะได้ใช้ เราก็จะได้ภาคภูมิใจว่าทำชีวิตให้เป็นประโยชน์ พึ่งตัวเองให้ได้ และเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ ก็เป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่ง บุญเหล่านี้ไม่ต้องลงทุนอะไรหรอก แค่ลงแรง แล้วก็สละสันหลังยาวสักหน่อยให้หลังมันสั้นลง แล้วก็แบ่งปันความเห็นแก่ตัวทิ้งมันลงไปบ้าง ให้เห็นแก่คนอื่นเยอะๆหน่อย เท่านี้เราก็ได้บุญละ หลวงปู่นะเคี่ยวเข็นพระทุกวันอ่ะ เคี่ยวเข็นจนมันพอกูไปเนี่ยมันวับมันแตกกันเป็นฝูงผึ้งเลย เพราะมันกลัวไปเข็นมันเนี่ย มาอีกแล้วงานเข้าอีกแล้วโว้ยงานนี้ ก็อยากให้เขาได้ทำบุญ บวชมาแล้วไม่ใช่ว่ามานั่งอมบาปอยู่ เดี๋ยวก็ไปเป็นเจ๊แดงเจ๊แต๋วเจ๊ต่อยอะไรสารพัดเจ๊ ให้เขารู้จักได้ทำบุญสุนทานบ้าง จิตใจมันจะได้เบิกบานแจ่มใส ไอ้ความหมกมุ่นในเบญจพิษกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันจะได้ไม่มี จิตใจมันจะได้เปลื้องจากพันธนาการ อย่างนั้นก็ต้องมาหมกมุ่นอยู่ในเครื่องเร้าสิ่งล่อทั้งหลายอยู่นั่นแหละ ไอ้ก็บอกลูกหลานว่ามาทั้งทีก็อย่าให้เสียเวลาเปล่า หาบุญใส่ชีวิตให้ได้ทุกเวลามีโอกาสได้ทำ อย่าไปมองว่าทำไมกูต้องทำคนนั้นไม่เห็นทำ ก็ไอ้คนนั้นมันตัวบาปอะเรามันอยากได้บุญน่ะ ทำไมต้องไปว่าคนอื่นทำไมต้องไปเทียบกับคนอื่น บุญมันเป็นของเราเรารู้สึกตัวด้วยตัวเราเอง คนทำบุญเนี่ยจะรู้สึกด้วยตัวเองไหม ความรู้สึกอันนั้นมันคืออะไร เบิกบานแช่มชื่นอิ่มอกอิ่มใจผ่อนคลายสบายใจ กูเข้าห้องน้ำเห็นลางอ่างน้ำเนี่ยมันรกซกมกสกปรกมีใบไม้เศษขยะ แล้วก็เอามาล้างตูดล้างก้นกับน้ำนั่นแหละบางทีคนมันไม่รู้เรื่องอะไรก็เอาอะไรลงไปล้างแกว่งแกว่งแกว่งดีไม่ดีมาเอารองเท้าลงไปจุ่มงัดขึ้นมาอีกคนเข้า น้ำเปิดไม่ไหลมองซ้ายมองขวาไม่มีน้ำล้างหน้า อ้าวเช้าน้ำไม่ไหลก็น้ำที่ไหนล้างหน้า นั่นแหละ เอาน้ำล้างตีนชาวบ้านล้างหน้าเฉย ไอ้งั้นล้างให้มันสะอาดซะบ้าง อยู่ว่างๆมีเวลาอย่าเอาแต่ มานั่งเมากัน ไปใครป่วยไม่สบายก็ไปหายาแก้ไข้ ไอเจ็บคออะไรก็ไปกินยาแก้ไข้เนี่ยหลวงปู่ทำยาไว้เนี่ย เขาตั้งในพิกัดของยาที่คนธาตุอ่อน ถ้าเป็นไข้3 เม็ดเนี่ยไม่อยู่ก็ต้อง5 เม็ด 4 6 ชั่วโมงไม่อยู่ก็ต้อง4 ชั่วโมง ยาแก้ไข้หลวงปู่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์นั่นนะ ถามว่าทำไมศักดิ์สิทธิ์เพราะคนเป็นไข้เนี่ยกินหายนะไม่ใช่กินตาย แต่กินให้มันถูกเวลาถามว่ากินยังไงให้ถูกเวลาทุก4 ชั่วโมงถ้าอาการหนัก ยาเบาหวานความดันเหมือนกันอ่ะถ้ากินถูกเวลาถูกโอกาสเหมาะสมเนี่ยกินได้ทั้งนั้นแหละ เช้านี่มาตั้งแต่ตีสี่ยายอะไรมาจากนนทบุรีจากอะไรอ่ะจากไอ้ปทุมธานี มารอเข้าคิวถามว่ามาซื้อรอซื้อยาเบาหวานเที่ยวที่แล้วมาท่านไม่ได้ตรวจซื้อยาไปกินแล้วรู้สึกดี เที่ยวนี้เลยอยากให้ท่านตรวจแล้วก็เพื่อนฝากมาซื้ออีกบานเลย บอกว่ากินส่งเดชไม่ได้ต้องให้รู้จักตรวจบ้าง เพราะบางทีบางครั้งเนี่ยคนเรามันเป็นเบาหวานมันเป็นหลายชนิดนะเบาหวานไม่ใช่เป็นชนิดเดียวนะ เบาหวานมันมีอย่างแห้งอย่างเปียก คนบางคนเป็นเบาหวานแล้วมันอ้วนมันฉุมันบวมบางคนมันเป็นเบาหวานแล้วมันผอมเอาผอมเอาแห้งและเบาหวานชนิดนี้ตายง่าย มันตายเร็วกว่าไอ้เบาหวานอ้วนๆฉุๆอีก ไอ้เบาหวานอ้วนๆฉุๆเนี่ยตายยาก ทรมานนาน เอาจริงๆไอ้เบาหวานแห้งๆเนี่ยหมอวินิจฉัยไม่ดีก็กลายเป็นว่าจะกลายเป็นโรคปอด วัณโรคซะด้วยซ้ำถ้าวินิจฉัยไม่เป็นสังเกตวิเคราะห์ไม่ดี ไอ้ยาผิดกับผิดประเภทเลยเป็นเบาหวานแห้งตาย เพราะมันตรวจไม่พบอ่ะ ต้องเจาะเลือดออกมาดูกันแล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียวต้องเจาะหลายครั้ง เอา ใครป่วยก็ไปหายากินบ้างแล้วกัน แล้วก็ มีปัญหาอะไรก็ถามพระพี่เลี้ยงเขาเดี๋ยวเย็นนี้ก็มารวมกันตอน6 โมงตรงไปลูก
ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านกราบด้วยความเมตตาขององค์หลวงปู่พร้อมกันค่ะ
ช่วยเก็บนี่ด้วยนะเก็บให้เข้าที่ซะทีเขาถวายแล้ว
กราบ กราบ
เป็นคนผมอะ
กราบ